สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำครับผมเว็บไซต์นะครับในการที่เราจะสร้างสรรค์ไอเดียหรือว่าเป็นคำถามสร้างพลังคิดนะครับ เว็บที่1นะครับ อันนี้เลยนะครับ answerthepublic.com นะฮะ answerthepublic.com นะเขียนติดกันเลยนะครับ เราอยากได้เกี่ยวกับอะไรเราก็เขียนตัวอย่างเข้าไปนะครับ อย่างผมใส่คำว่าครัวซองเข้าไปตรงนี้นะครับผมนะพอเราคลิก search นะฮะเขาก็จะทำการประมวลผลให้นะครับ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ผมนี่เพื่อความรวดเร็วนะฮะผมก็เลยมีการ search ไว้ให้ดูก่อนนะครับ ออกมานี่ครับเป็นแนวคำถามเลยครับว่านี่นะฮะที่1ครัวซองสามารถทำอะไรได้บ้างนี่นะฮะก็มีคำถามนะครับครัวซองเมื่ออะไรฮะเมื่อโดนตัดเมื่อระหว่างวันอย่างนี้นะครับผมหรือว่าทำอย่างไรทำไมอะไรเนี่ยมีแนวคำถามไว้ให้นะครับอันที่1นะลงอีกครับผมนี่ครับเอามาต่อนะฮะครัวซองกินกับอะไรแล้วอร่อยกินกับแยมอร่อยไหมกินกับนัทเทลล่ากินกับเบคอนอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถที่ทำให้เราช่วยสร้างไอเดียนะครับแล้วก็มองหาจุดแข็งของผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับจากแค่ keyword อันเดียวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเขาช่วยเราหาคำถามมาเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็ทุกอันเนี่ยนะครับสังเกตว่าเราสามารถดาวน์โหลดลงมาเป็นรูปภาพได้ครับเอาไปนำเสนองานก็ได้นะฮะในเรื่องของการระดมความคิดเนี่ยนะครับอันนี้ครัวซองและอะไรเห็นไหมฮะนี่ครัวซอง like นะครับเหมือนกับอะไรนะครับผมหรือว่าเปรียบเทียบนะฮะ versus นะครับครัวซองกับอะไรนะครับกับขนมปังกับช็อกโกแลตกับอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นไอเดียให้นะฮะครัวซองหรือเบเกิลอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นไอเดียขึ้นมานะครับสร้างนี่เป็นหมวดคำถามก็มีนะฮะตรงนี้จะนำเสนอเป็นแบบ visualization อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น data นี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะก็จะสร้างออกมาได้ครับแต่อันดูรูปภาพก็ได้เห็นไหมครับนี่มีการลิงก์มาให้นะครับอันนี้เว็บที่1นะครับน่าสนใจมากนะครับผมชื่อว่า the Answer the Public นะครับ Answer the Public นะครับอีกเว็บหนึ่งนะครับอันนี้ alsoasked.com นะฮะ alsoasked นะฮะ alsoasked.com นะครับอันนี้จะคล้ายๆกันก็คือใส่ keyword เข้าไปตรงนี้นะครับผมบนเราใส่ keyword ครัวซองเข้าไปนะครับอันนี้สามารถที่จะฟิลเตอร์เรื่องของภาษาเรื่องของประเทศได้ด้วยแต่ใช้เวลานานนิดนึงในการประมวลผลนะครับออกมาก็จะเป็นนี่ครับ1หน้าครับผมนะฮะเขาจัดเรียงให้เรียบร้อยกด save ลงมาได้นะครับ save เป็นรูปภาพก็ได้ save เป็น CSV ไฟล์ก็ได้ฮะ CSV หมายความว่า อันนี้คือเซฟเป็นออกมาเป็น Excel นะฮะคำว่า CSV ก็คือเป็นฐานข้อมูลนะครับ เอาไปวิเคราะห์ต่อใน Excel ได้นะครับผมนะฮะนี่มีการเชื่อมโยงให้นะครับ นี่ครัวซองได้ต่อนะฮะทำไมครัวซองถึงแพงทำไมเดี๋ยวนี้ธุรกิจครัวซองเมืองไทยนะครับ มีทำราคาได้แพงครับ มองต่อมาว่า อะไรที่จะเป็นวิธีถูกต้องในการกินนะครับนะครับ ราคาของครัวซองที่ร้านอาหารดังๆเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็เปรียบเทียบแล้วเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการนำให้เราสร้างเปิดประเด็นคำถามประเด็นความคิดนะครับ จากแค่ keyword 1อันอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะก็ ที่เว็บนี้เลยนะครับผม alsoask.com และอีกอันหนึ่งก็คือ answerthepublic.com นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม